ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์ซูเปอร์คาร์สุดล้ำจากอังกฤษ McLaren Artura รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมล้ำสมัยสมรรถนะอันเหนือชั้นและดีไซน์อันโดดเด่นที่สะกดทุกสายตา McLaren Artura 2026 คือรถไฮบริดรุ่นใหม่ที่สานต่อความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้าและยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้สูงขึ้นอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Artura 2026 ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์แมคลาเรนด้วยเส้นสายอากาศพลศาสตร์ที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน ตัวรถถูกออกแบบให้เบาและแข็งแรงด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา น้ำหนักตัวรถรวมอยู่ที่ประมาณ 1,500 กิโลกรัมเสริมให้มีอัตราเร่งที่รวดเร็วและการควบคุมที่แม่นยำ ด้านหน้ารถดูโฉบเฉี่ยวด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ฝากระโปรงหน้าและช่องดักลมถูกจัดวางอย่างมีสัดส่วนเพื่อช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีและลดแรงต้านอากาศเมื่อใช้ความเร็วสูง ในส่วนของเครื่องยนต์ McLaren Artura 2026 ใช้ระบบ Plug-in Hybrid ที่ประกอบด้วยเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.0 ลิตรทวินเทอร์โบชาร์จผสานการทำงานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมสูงสุดประมาณ 680 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ 720 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 3.0 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบส่งกำลังแบบ Dual Clutch 8 สปีดทำงานได้รวดเร็วและนุ่มนวลพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือกทั้ง Comfort Sport และ Track เพื่อความเหมาะสมกับสไตล์ของผู้ขับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบไฟฟ้าของ Artura 2026 ที่สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ประมาณ 30 กิโลเมตรทำให้สามารถขับขี่ในเมืองได้อย่างเงียบสงบและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็กถูกติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สมดุลต่อการกระจายน้ำหนัก และสามารถชาร์จไฟกลับได้รวดเร็ว ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive และระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกช่วยให้การขับขี่มั่นใจและแม่นยำในทุกโค้งทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ McLaren Artura 2026 ถูกออกแบบอย่างประณีตและล้ำสมัย เบาะนั่งแบบสปอร์ตหุ้มหนังแท้คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับอุณหภูมิและตำแหน่งการนั่งแบบไฟฟ้า พวงมาลัยและหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital ควบคุมระบบต่างๆ ได้อย่างง่ายดายผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ติดตั้งระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพจาก Bowers and Wilkins ที่ให้เสียงคมชัดทุกมิติภายในห้องโดยสารยังใช้วัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่หรูหรา ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในด้านความปลอดภัย McLaren Artura 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์รอบรถเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบป้องกันการชนล่วงหน้าและถุงลมนิรภัยรอบคันก็ได้รับการติดตั้งอย่างครบครัน สำหรับราคาของ McLaren Artura 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 18 ล้านบาทในประเทศไทย โดยขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งภายในที่ลูกค้าเลือกเพิ่มเติม ถือว่าเป็นซูเปอร์คาร์ไฮบริดที่มีความคุ้มค่าทั้งด้านสมรรถนะและเทคโนโลยีเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน McLaren Artura 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถยนต์สำหรับการขับขี่ธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะทางวิศวกรรมที่รวมเอาความเร็ว ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไว้ในคันเดียว เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสกับประสบการณ์ซูเปอร์คาร์ที่แท้จริง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง Ak AutoeXpert อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวสุดพิเศษและข่าวสารในวงการยานยนต์ทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า